มาเลเขาสร้าง
Six, one, two, two.
ไม่ใช่หมายถึงฝั่งมาเลเขาก็สร้างเมือง
ไม่ครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
อ๋อตอนนี้มาเลก็ไม่ดี
ก็มาเที่ยวบ้านเรามันบันเทิงอย่างเดียว
Check, check,
มันไม่เป็นตรงเดียว ไม่ต้องมีครบ ไม่ต้องเป็นเมืองปิด คุณเข้าและคุณออกไม่ได้ที่นี่คุณยังไปหาดใหญ่คุณยัง
อ๋อมันผ่าน
เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า เข้าไปตรงเที่ยวหาดใหญ่ เข้า
Check, check. One, two, two. Hey, ha, ha, ha. Check.
อาจารย์หนอกไง อาจารย์หนอกไง อาจารย์หนอกไงอาจารย์หนอกไงสิไปใส่